สองตัวเอาเอา สองตัวทับซ้อน
โอ้ยเวน หลัง ดูดิดูดิ้งมาดิดูเล่นว่าดูดิ้งมา
เอาเอากูเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Minecraft ใน mod ไดโนเสาร์ซึ่งผมจะมาเอาชีวิตรอดกับน้องผม แล้วก็จะเป็น mod ที่แบบมีแต่ไดโนเสาร์เลย เปิดมาทุกคนอาจจะเห็นว่าผมมีปืนนะ เออผมมีปืนแล้วก็มีชุดเกราะเว้ย ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มประจนภัยกันเลย ถ้าเกิดว่าสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าผมมีเพชรกับไม้นะครับทำไมเริ่มมาพี่มีเพชรกับไม้เลยล่ะ เพราะว่าผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมทำไปในคราวก่อนที่ทุกคนน่าจะได้เห็นประมาณสอง อี พี นะครับ ใช้คำว่าเซิร์ฟมันพังก็แล้วกัน คือพอดีว่าเซิร์ฟเนี่ยมันค่อนข้างจะมีปัญหามี bug ครับ ในเซิร์ฟนั้นเนี่ยจะมีไดโนเสาร์ด้วย แล้วก็มีพวก dungeon ด้วยอย่างที่ผมได้บอกทุกคนไป แต่ทีเนี้ยไดโนเสาร์มันไม่ขึ้นเว้ย รอบนี้นะครับ คนทำเซิร์ฟเนี่ยเขาก็เลยทำการเปลี่ยนแปลงเอา dungeon ออกแล้วให้เหลือแต่เพราะไดโนเสาร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งไดโนเสาร์เนี่ยจะเยอะกว่าเดิมแบบหลายเท่ามากๆ ของที่ผมหาได้จากเซิร์ฟก่อน ผมก็เลยพยายามแบ่งมันนิดเดียว จะบอกว่าเซิร์ฟก่อนผมหาได้เยอะกว่านี้นะ แต่ผมแบ่งมาแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้น เท่ากับเหมือนเราโอนของเข้ามาในเซิร์ฟนี้แทน ไป ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปหาสำรวจ อุ๊ย เดี๋ยวนะ เจอใส่กระสุน ใส่กระสุนยังไงวะ กระสุนหมดว่ะ ใส่กระสุนยังไงอ่ะ
กดที่กระสุน
กดที่กระสุนเหรอ อุ้ยเจ๋งว่ะ โอเค ก็โหดเลย ถือปืน ถือปืนวิ่งได้ไหมครับ
ไม่ทราบ
ไหน ไหนแมงสาบ เฮ้ย จริงด้วย ปาเว้น เราออกจากทะเลทรายก่อนดีกว่า ไปหาไดโนไดโนเสาร์กัน คราวก่อนเรา เราไม่ได้เห็นไดโนเสาร์ไง แต่ครั้งนี้ต้องได้เห็นว่ะ เราควรต้องหาเตียงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เราเข้ามาในเซิร์ฟมันก็มืดเลยว่ะ ในน้ำมันจะมีตัวอะไรแปลกๆไหม ไป เอาละเดินมานิดนึงเราเจอหมู่บ้านแล้วครับทุกคนไปเว้นมาเร็ว
อยู่
มาเร็วเว้นมาเร็ว เราต้องอาศัยที่หมู่บ้านแล้วล่ะ พี่นิวมีเตียงนอนหรือเปล่า
ไม่มี
อ้าวเวรกรรม เดี๋ยวทุบจากหมู่บ้านไว้แล้วกัน พี่นิวอยู่ไกลจากจุดเกิดปะ
ประมาณเก้าร้อยห้าสิบเพราะอยู่ป่าซากุระ
รออยู่
ป่าซากุระมีไดโนเสาร์ไหมพี่นิว อุ้ย
มีอยู่มีอยู่เล็กน้อย
อุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยโหอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันแจกไอ้นี่ว่าไข่โกเลมในหมู่บ้านวิลเลเจอร์
ว้าวมีอุด
แจกไข่โกเลม อย่างนี้สามารถ spawn golem ออกมาช่วยตีเมื่อไหร่ก็ได้
รออะไร
มันได้ไข่ golem มาสองใบอ่ะ เจ๋งดิ บริการส่วนตัว มีอะไรให้ดู อู้อูด จริงๆเราอาศัยอยู่หมู่บ้านวิลเลเจอร์ไปเลยดีไหม <laughs> พี่นิวไม่มีเตียงว่ะ ทีนี้เราก็นอนให้มันเช้าไม่ได้ อะอะอ๋อ ทำไม ทำไมวิลเลเจอร์ตัวนี้มันนอนนอกบ้านวะ ต้อง craft ดาบเพชรก่อนละขั้นแรก พี่นิวเจอตัวแปลกๆในน้ำแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เจอทุกชนิด
โอเค
ต้องพูดอย่างนี้
ทุกชนิด
ทุกชนิด เดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะครับทุกคน ใต้น้ำเนี่ยเดี๋ยวเราไปสำรวจแน่นอน แต่แต่แต่ยังก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ช่วงนี้ผมคงต้อง เราต้องหาแหล่งบ้านก่อนอะเราต้องหาที่ทำบ้านก่อน เราเหลือเพชรอยู่เก้าเม็ดเอามาทำชุดเกราะแล้วกัน เจ๋ง เอ้ยชิบหายแล้วทำชุดเกราะทำไมว่ามีอยู่แล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปให้คนอื่น
เอาใช้อยู่ใช้อยู่
เอา เอาไป เอาไปสำรวจด้านนอกก่อน มาดิ มานี่ดิ ในครั้งนี้เรามาเล่นเป็น mod ของจูราสสิกแล้วกัน ตัวตัวที่มันอยู่ใต้น้ำนี่พี่นิวดำลงไปลึกมากป่ะพี่นิวเจอมัน
ไม่อะ
ไม่พูดให้ชื่นใจหน่อย
แค่ แค่ผิวน้ำก็เจอ
เว้น
ไม่เอา
save save เตียงยัง
save แล้ว
ไปไปดูกันไหมไปดูกันไปดูกัน มืดมากอ่ะมันว่ายน้ำเร็วป่ะพี่นิว
มันจะบินมาหาเลยอะ
บินมาหากันเหรอไม่กล้าเลยเป็นคนแบบกลัวอะไรใต้น้ำอยู่แต่ไม่รอด้วยดิไม่รอด้วย
อะไร
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
ถ้าตรงจุดไหนที่น้ำกระเพื่อมนะแนะนำให้พุ่งเข้าไปหาเลย
<laughs> กูดูอยู่เว้ยกูดูกูดูอยู่ไกลๆอยู่
เปล่าเปล่า เดี๋ยว ผมเจอหอยอ่ะเมื่อกี้
ปาเว้นเราไปเอาเตียงเราย้ายดีกว่าจะเช้าแล้วเว้น เฮ้ยอะไรอะ
อืมอะไรอ่ะ
ปลาปลาธรรมดา เฮ้ย
ครับ
ปลาบินเหรอ มีปีกด้วยตัวอะไรอะบินได้ด้วยมันกัดปะวะ เว้นดูดิอย่าเพิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นเห็นเห็นตัวอะไรแปลกๆใต้น้ำแล้วเหมือนงูเลยเว้นมาดูเว้นมาดูเว้นมาดู
แล้วเดี๋ยวผมครับขนมปังเลย
มันมันไม่สามันมันคงไม่มีความสามารถในการแบบยืนอยู่ริมน้ำแล้วมันกระโดดมางับคอนะ <laughs>
อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในใจอามลงมาเว้นลงมา
ไหน
นู่นนู่นนู่น เอาไอ้เว้นโดดไปในน้ำแล้ว
และไอ้ก้อนนี่มันคืออะไรอ่ะที่ไม่ใช่เหล็ก
ไหนอะ
ตั้งแต่รู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในน้ำนี่ไม่กล้าลงน้ำเลย
ในในน้ำไม่เห็นมี
ปลอดภัยพี่ในน้ำปลอดภัย
เออ
เฮ้ยในน้ำมีท้อง
ส่งพี่เบนไปดูดิ
มันมันมันไม่ได้มีแต่ทองไงมันไม่ได้มีแต่ทองเดี๋ยว
ขุดรอเลย
นี่ไงตัวอะไรวะเนี่ย
ของอันเบอร์เริ่มเลย
อาร์มอยู่ใกล้พี่นิวสุดละพี่อยู่กับเบน
โอ๊ยไดโนเสาร์
เฮ้ยทำไมอาร์มมันเปิดแบบมันเจอไดโนเสาร์เลยวะเราไปหาพี่นิวกับไออาร์มไหมเว้นหรือว่าเราจะไปอีกทางหนึ่ง
ไปอีกทางนึงก็ได้หาอีกทางนึง
โอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในอนาคตแล้วกันนะมันคราฟมอไซค์ได้ปะวะ
ค่อยเจอกัน
มันคราฟได้แต่ รถ
อุ้ยเจ๋งดิ
ฮะ
ขับรถได้ก็เจ๋งแล้ว อ่ะเดินมาสักพักเจอต้นไม้สักทีถางให้หมดตอนนี้พวกผมยังไม่เจอไดโนเสาร์เลยนะทุกคนเจอแต่แบบ ใต้น้ำอ่ะเออใต้น้ำแต่มันยังไม่ใช่ตัวใหญ่มากแต่คนที่เจอแล้วเนี่ยจะเป็นพี่นิวกับอาร์มที่อยู่ในแผนที่เนี่ยครับทุกคนเห็นไหมจุดสองจุดที่อยู่ขอบแผนที่นั่นคือพี่นิวกับอาร์มที่อยู่ในเซิร์ฟตอนนี้คนที่อยู่ในเซิร์ฟกับผมมีอยู่สี่คนเราเจอ biome สักที เหมือนจะมืดอีกแล้วจะเริ่มมืดอีกแล้ว อ๋อทุกคนอีกหนึ่งอย่างที่ผมได้ข้อมูลมาจากพี่นิวเนี่ยครับพี่นิวบอกว่าสัตว์ใน mod นี้นะครับพวกไก่พวกวัวอะไรพวกนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างจากมันประมาณนึงเลยแหละมันจะหายไปนะครับมันจะไม่ spawn ออกมานะครับมันจะหายไปซึ่งมันคือปัญหาใหญ่ที่เราจะหาพวกแกะพวกเนื้อวัวอะไรอย่างเงี้ยได้ยากมากๆซึ่งผมจะแก้ปัญหาในการทำฟาร์มเกษตรนั่นเองแต่ไม่เป็นไรผมทุบเตียงจากหมู่บ้านมาแล้วไหนไดโนเสาร์อะอยากเจอพวกไทไดโนโซลัสอะไรอย่างเงี้ย raptor อย่างเงี้ยวิ่งมาคาบคอยเว้นให้ดูหน่อยดิอยากเจอสักยี่สิบตัวเข้ามาพร้อมกัน
อุ้ย มันเลี้ยงได้นะถ้าพี่เจอเอ่อ เอ็น พี ซี ขายของ มันจะขายไข่
มันน่ามันต้องเลี้ยงไดโนเสาร์ได้อยู่แล้วแหละเอามาเป็นพวกอ่ะอืม
มันจะมีน่าจะเป็นตัวเลยอะ แต่มันดื้อนะพี่ตัวกินเนื้อมันไม่ฟังด้วย
ไม่เป็นไรเนี่ยพี่พาเสบียง
ไม่น่าใช่นะ
เฮ้ย
อุ้ยกองโจรเอาไหม
ที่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  จนเอามันดิเอาดิ
creeper เว้น เออทำไมมันกระจอกจังวะอุ้ยอย่าเรียกกองโจรเจ๋งดิ
ซีซั่นนี้ผมว่าน่าใช้ได้ยากนะ
โอ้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 ไอเตี้ย อืม
แต่ต้องเอาไดโนเสาร์ไปบุกกองโจรแล้วล่ะพี่
<laughs> จริง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กำลังไปกำลังไปอุ้ยไอ้นี่ไงที่ spawn พวกซอมบี้รางรถไฟอ๋อขุดไปมันจะเป็นเหมืองเก่าโอเค
เดี๋ยวว่างก่อน
โอ้โหแมงมุมแม่งเอ้ย ทำไมมันมาขัดขวางตลอดวะติดพิษอีกกูตาย โอ้เจริญ เจริญเจริญเจริญ โฮ้ยอะไรนักหนาวะ save เตียงก่อนละ
เข้าหมู่บ้านก่อนไหม
เข้าไปก็มันมันไม่ได้มีผลนะตอนเนี้ย โอ้โหไม่ไหวละ golem ตีมันอัญเชิญ golem แล้ว
เฮ้ยพี่ใช้วิชาอัญเชิญเลยเหรอ
มันไม่ใช่หมู่บ้าน
ใช่มันเป็นพีระมิดเว้น อุ้ยอือหืออือหือ โอ้ ไหนดูซิได้สมุดอะไรมา โอ้ยไม่ได้พักเลยจัดการมัน golem จัดการมันสมุดที่เราได้มาเป็นเหมือนจะสะท้อน ไอ วี ไม่ไหวละรำคาญจัดเลย เออได้อันนี้มาด้วยได้มา Unbreaking ไอ วี ด้วยสมุด Unbreaking ไอ วี ใช่แล้วก็มีสะท้อน
เปิดได้ไง
ไอวีอะไรคือ Respiration มันคืออะไรอะ เป็น วี ไอ ไอ อันนี้
โอ้ย วี ไอ ไอ เลยเหรอ
ใช่ไปพีระมิดกัน อุ้ยเว้น ตรงนี้
ไปไปใช่ใช่ ฝั่งนี้ก็มีทิศทิศทิศอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ทางยาวกว่า
นี่เว้นตรงนี้ก็มีอีกโอ้อันนี้ตันเว้น ไปอันนู้นเว้นอันนู้นขวาขวาล่างขวาหลังขวาหลัง ได้ name tag มาอันนึงเอาไว้ตั้งชื่อไดโนเสาร์ในอนาคต
ทิศแป๊บนึงนะมึงมาคาบโล่ก่อนเอาโล่ก่อนมันมีเหล็ก
มาดิมาดิมาดิ
คาบไงนะโล่อะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยซอมบี้ถือสมุด enchant สมุดอะไรอะหุยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ Projectile Protection ไอ วี ไอ ว่ะ enchant อย่างสูงอะจริงๆไม่ต้อง craft ก็ได้นะเว้นชุดเกราะเราอุ้ย ข้างบนข้างบนชุดเกราะเรามัน โหดมากเออ
ไม่ดีดีกว่าไม่มี เล่นสมุดอะไรมาไม่รู้ไอวีด้วย บีไอด้วยไอเชี่ยเนี่ย
โยน โยนโยนมาดูดิโยนโยนมาดูดิ อันนี้คืออะไรอะ R I P T I D E นี่คืออะไรอะ ไม่รู้อ่ะเว้นแต่เก็บไว้ในตัวมันก่อนของกูเต็มมากเลย อย่าลงไปตรงกลางนะเว้นตรงกลางมันจะเป็นระเบิดพีระมิดเนี่ย ห้ามลงไปตรงกลางห้ามทุบตรงกลางด้วยมันจะมีกับดักระเบิดข้างล่างเดี๋ยวเราจะไม่ได้ของต้องต้อง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะไม่อย่าเพิ่งลง
เร็วโพส
หุย ตกจากที่สูงไม่เจ็บแล้วก็ loyalty คืออะไรนะอุ้ยได้อ่านด้วยแล้วก็ protection หนึ่งเปิดมาคือแบบสมุด
สวยนั่นแหละจำเป็นมาก
enchant ตอนนี้มีแล้วเจ็ดเล่ม
เจ้าระเบิดอ่ะ
โอเคทุบแล้ว ระเบิดอ่ะนี่ไงดูดิ ข้างล่างอ่ะเว้นเก็บสมุด enchant ไปกับตัวบ้างดิเยอะมากเลยอ่ะ
เก็บเก็บเก็บไว้สามเล่ม
หุยหุย หุย protection V I I I แล้วก็เอ้ยมี protection X ด้วย protection X คืออะไรวะน่าจะแรงกว่าปะ
สิบระดับสิบ
เอ็กคือสิบเลยนะพี่
เจ๋งโหของฟูแล้วแต่เนี้ยเต็มตัวเลยอะ ไปกันเถอะไปกันต่อ เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราเดินมาสักพักใหญ่ๆเลยเราอุ๊ยนี่ไงเว้นปลาแปลกๆในน้ำเห็นปะหูปลาแปลกๆในน้ำเดี๋ยวเราจะทำการพายเรือไปหาเกาะกันนะครับทุกคน เอ้า
อุ้ยโทษโทษที
โอ้เว้นเอ้ย
จะตีปลาหน่อยเนี่ย
มันคงไม่มีตัวอะไรที่สามารถกระโดดสวบเรือเราพังไปพร้อมคนได้นะขึ้นมาเว้นใช่ไหมพี่นิว
ไป
พี่พี่เคยดู Jurassic Park ปะล่ะ
เคยดู
ต้องรอดูรอดูรอดู
นั่นแหละตัวนั้นนั่นแหละพี่
เฮ้ยเพอเจอร์
เฮ้ยมีทองทิศขุดทองก่อนทิศขุดทองก่อนทองเต็มเลย
ไหนทองไหนทอง
นี่ไง
เออวะ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มีถ่าน
เอ้าพี่หลุดแผนที่ไปแล้วอ่ะ
ดีแล้วล่ะอย่าเจอกันเลย
ไปยังไงอะ
อุ้ยไม่สนใจทองสนใจถ่าน
ทองมาอยู่อะไรตรงนี้วะ
อาโปจะชีวิตรอดอยู่ไหน
มาเว้นมาเว้นมา เว้นหมู่บ้านเว้นอุ้ยหมู่บ้านด้วยแล้วก็พีระมิดด้วยเจอสองอย่างเลยพีระมิดก่อนพีระมิดก่อนพีระมิดของดีโอ้ ไปโอ้ เกือบแล้วกูแอปเปิลทองนี่ไม่เอาก็ได้วะเพราะว่าเราไม่ต้องกินข้าว โอ้โห enchant เพียบเลย อืม เว้นเก็บเล่มนี้ไปหน่อยดิ
สับไป
ไหนหมู่บ้านมีของดีๆไหมจ๊ะ มีสมุดธรรมดาเอาไว้ทำ enchant มีขนมปังไม่ต้องเอา
ไหนวะ
โอ้ย อะไรล่ะ skeleton ของไม่ค่อยดีเลยหมู่บ้านนี้
สมุดนี่ไงทิศต้องทิ้งสมุดไว้เหรอ
เอ้า villager ไม่นอนเตียง
ทิ้งสมุดเป็นชาร์จไว้เหรอ
ไม่นะ ไม่มีอะไรเลยแถวนี้ ไปไปกันต่อเถอะเว้น เฮ้ย ขี่อูฐเหรอ ไปดูดิมันนั่งสองคนได้ไป
อ่านแล้วนะมันขับช้าอ๋อมันต้องเป็นคนขับข้างหน้าพี่ขับดีกว่า
ขับอยู่ เว้นกูว่าเราเดินเอาเร็วกว่านะขี่อูฐมันยังไงก็ไม่รู้ เดินเอาดีกว่าเว้น
ใช่เหรอ
เออเดินเร็วกว่าเว้นไปเถอะ เยี่ยมในที่สุดเราก็เจอ
สวรรณาเลย
เจอสักทีไบโอมที่เป็นหญ้าเขียวๆ โอ้เอามันเอามันเอามัน อืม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  อืมเอาเหรอเอาเหรอ เจอสักทีไบโอมที่มีหญ้าเขียวๆชุดเกราะแล้วมันก็ถึกเอาเรื่องเหมือนกันนะตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ
เต็มเลย เฮ้ยทิศยังไงยังไงไดโนเสาร์
อะไรอะไรไหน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 
ยังไงยังไงตรงผมตรงผมตรงผม เอ้ย
เฮ้ย ตัวแรกที่เราเจอ เฮ้ยน่ารักตายซะ
เดี๋ยวตัวที่สอง
หูนี่เนื้อได้เนื้อมา เฮ้ยนี่เว้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงมีปีกด้วย
ไหน โอ้
อ่าตัวนี้กัดมาตัวนี้กัดมาตัวนี้ดุอ่ะตัวนี้ดุอ่ะเอามันเว้นเอามันดิ
เอาเหรอ
ตัวนี้ดุอ่ะตัวนี้ดุอ่ะเจออีกตัวแล้วเว้นเจออีกตัวแล้วอุ๊ยล่วง
ข้างล่างอะ ยุงเหรอ
นกยุง
อะไรไม่ ไม่ใช่อะไรอะ
นกนกนี่แหละไม่ใช่นกยุง มึงก็ตีทุกตัวเลยนะเว้น ตัวเมื่อกี้ไง เอาไม่สู้อ่ะ
ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้อ่ะจอกจอกเลย
<laughs> ทุ่งสวรรค์หน้าเฮ้ยเจออีกตัวแล้วอุ้ยตัวใหญ่เว้น
ตัวอะไรวะ นกสองหัว
<laughs>
สองตัวเอาเอา สองตัวทับซ้อน
เฮ้ยเว้น หลัง ดูดิดูมันวิ่งมาดิดูเล่นว่าดูมันวิ่งมา
เอ้าเอากูเฉยเลยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไปแล้วไปแล้วเว้ยไปแล้ว อืมอืมอย่าอย่าอย่า
ยังไม่พอหรอกแค่นี้
อุ้ย
ต้องไปจุดเด่นกว่านี้
นกปีกแดงเว้ย ตรงนี้เจออีกแล้ว ตัวเล็กกับตัวใหญ่เลย
เจอตัวเฮ้ยทิศทิศ
อะไร
ประตู Nether ประตู Nether
ไหนไหนไหน เฮ้ยอะไรอ่ะหมายถึงกรงอะอะไร อุ้ยใหญ่ว่ะทุบเลยเก็บไว้เก็บไว้ทำประตูไปนรกเรา อุ้ยเว้นข้างหน้า ข้างหน้า
เออ
<laughs> มันเป็นมิตรป่ะวะ เฮ้ยเป็นมิตรตัวนี้เป็นมิตร
ตัวนั้นนะ มิดมิด
โอ้ ตัวโคตรใหญ่อ่ะ ตัวนี้กินพืชนะอันนี้ มุสลุสตุสลูกอันนี้มัสกัตกัต ดูมัสกัตกัตลูก ไปทำมันสงสารมัน
เฮีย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 
มันหนีเลย อุ้ย เอามาดิเว้น save เตียงก่อนเลยทุเรศ save เตียงก่อนไม่ตายหรอกเว้นแค่นั้นอ่ะเออ เออเออเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยตายแล้ว
แล้วอ่ะ จอกจอก
เว้นแพ้ภูเขา แพ้ภูเขาว่ะ มึงก็ตีทุกตัวไม่ได้เว้นจะตีทุกตัวไม่ได้ เขียวแบบเขียวมากอุ้ย เนี่ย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  เอ้าจะตีมันทำไมเล่า นี่ไง อืมไส้ ไอตัวนี้อีกอะ เฮ้ยเว้นเป็นโปยักษ์ อุ้ย ให้ได้ดูก่อนเถอะมันก็ตีจังเลย
เอ้ยได้นี่ว่ะแฟนทอมป่ะไข่แฟนทอม
ให้ได้ดูก่อนเถอะแม่งตีอยู่นั่นแหละ
หลังเข้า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 
<laughs>
เฮ้ยทิศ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 
อ่ะดิ อะไรอะไร
ทิศตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อุ้ยไอ้นี่มันตัวเป็นมิตรที่แบบโคตรเป็นมิตรเลยอ่ะ
ใช่ดาวมัสกัตเนี่ย
อันนี้อะไรอะมุสลุตุสลูกเหมือนนี่นี่หรอไส้เดียมมีหู <laughs> ลองดิเป็นมิตรปะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะมันลุกมันอะไรห้าวอ่ะอย่าห้าวน้องอย่าห้าวอย่าห้าวน้องอย่าห้าว
ทิศมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไหน ครับมีวางวาง
แล้วเปิดไม่ได้ไหม
วางโต๊ะครับก่อนวางโต๊ะครับ เล่น
เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีอะไรมีเหตุหมู่บ้าน
อะไร อุ้ยหมู่บ้านใช่
บ้านบ้าน
บ้าน บ้านบ้านบ้าน หมู่บ้านบ้านหมู่บ้าน ข้างล่างเป็นเหมืองด้วย
ฮะไม่มีอะไรเลย
อุ้ยเดี๋ยวเจอของดี เอาไว้แบบรีของเวลาเรา enchant ไม่เจอของในหมู่บ้านเลยแบบพวกหีบพวกอะไร
เดี๋ยวท่าเดินมันอ่ะ
<laughs> เออโอ้โหอุ้ยโคตรเร็ว
เร็วอ่ะ
เอามันเอามัน เอออ่ะ เรานี่มัน
สูญพันธุ์แล้ว
<laughs> ไปเป็น creeper ข้างหลังเว้ย มา
อย่าอย่าตีมันอย่าตีมันอย่าตีมันกูจะใส่เรือ
เราจะ เพื่อ
ไป
<laughs> มีแน่แน่
ทะเลอันกว้างใหญ่
อุสลุตุสน่ะ ดูหลังเรือไว้ดีๆนะ มันว่ายตาม
ขนาดนั้นหรอกนะไอ้เหี้ย
โอ้โหปลาโลมา
เออปลาโลมาปลาโลมา
ปลาโลมาปลาโลมา
ปลาโลมาว่ายตามปลาโลมาว่ายตาม
โลมา
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างมีแม่น้ำที่ที่ขวาขวา
โอ้ ขวาทำไม
ขวาดันเซียนขวาดันเซียนขวาดันเซียนข้างล่างแม่น้ำดันเซียน ซ้ายซ้ายละซ้ายละซ้ายละดูในน้ำดูในน้ำ
มันเงาสะท้อนพระจันทร์หรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นปราสาทเลย
อ๋อจริงด้วยอ่าอย่าสนใจอย่าอย่าสนใจมันเลย
ข้างล่างเนี่ย
คือถ้าเราอยู่บนเรือมันน่าจะไม่เจออะไรหรอกมั้ง
ดันเจียนใต้น้ำคืออะไรวะ
ก็คือดันเจียนใต้น้ำ
เออไปไปไปเออไปไปเรื่อยๆดีกว่าวะ
เฮ้ยขวามือ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้มันมานี่มานี่ แต่ถ้าเราเจอตัวใหญ่เราจะได้ยินเสียงเท้าด้วย ดูดิดูท่ามันดิ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่จริงอยู่ในนี้แหละมันอยู่แถวๆนี้แหละ ในป่าใหญ่
ตัวใหญ่มันไม่น่าจะอยู่ทึบขนาดนี้หรอก
นี่จริง นี่จริงนะ
ช่างมันเถอะ มึงต้องลองลงน้ำเว้นเชื่อกู ล่อซื้อเว้นรู้จักปะ ปะมันน่าจะยังไม่เจอหรอกถ้าเจอมันน่าจะเจอเป็นตัวเลยขึ้นมา
เป็นฝูงก็อะไรกู
โอ้โห โอ้โห
ไก่
<laughs> มันเดินช้ามากเลยว่ะ
<laughs> และแหกปากเสียงดังสัตว์อะ
<laughs> แล้วดูแขนมันแล้วดูแขนมันดิ อุ้ย มันได้ยินไหมเมื่อกี้ เสียงฟาด แม่ตัวใหญ่มาเร็ว
ไปปะ
พันอะไรวะดุร้ายไหมเฮ้ยไม่ดุว่ะตัวนี้ไม่ดุอันนี้ไม่ดุคอยาวไงคอยาว
ตัวเดิม สองตัวมีสองตัวตัวเลยนะ
คอยาวไม่ดุคอยาวไม่ดุ
ฮะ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  ไม่ดูเหรอไอ้มันจะเอากูอะ
ไม่ดุไม่ดุ กูตีมัน
อ๋อ ขึ้นได้ป่าวะ
มุสลุสลุสลูกลองโดนเหยียบดิเว้นแรงไหมวะ
เอ้ยอย่าไปสนใจเลย
เออใช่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 อย่าไปสนใจเลย ไปกันเถอะ เอาละครับทุกคนก็ สำหรับไดโนเสาร์ part แรกผมว่าผมขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันก็ถ้าเกิดว่าใครชอบ mod ไดโนเสาร์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อุ้ยเว้นตัวหลายสี อุ้ยดุว่ะมันกัดมันกัดแกะตายเลยอ่ะแล้วมันเอากูเลยไง เอ้ยเอ้ยมันดุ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  มันดุ เออเออเออ ดุอ๋อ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 อุ้ยมันถึกว่ะ อู้อู้ ดุอ๋อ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 โอ้ตีกูละอันเนี้ย เฮ้ยโอเคครับทุกคนก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยนะครับว่าว่าชอบ mod ไดโนเสาร์แบบนี้นะครับเรายังไม่ได้เจอพวก T-Rex หรือว่าแบบ raptor ตัวใหญ่ๆเลยขอบคุณที่ดูมาตั้งแต่ต้นยันจบครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไปแล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนบ๊ายบายครับ